ห้วงสายวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ กองกำลังผาเมือง ร่วมกับกองบังคับการควบคุมสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่หนึ่ง กองกำลังผาเมือง ชุดปฏิบัติการสุนัขทหารที่สอง กองกำลังผาเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามห้า เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน อำเภอเชียงดาว และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาว ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจ บ้านแก่งปันเตา ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ได้เรียกตรวจรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้า รุ่นอัลติส สีขาว หมายเลขทะเบียน กบ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เชียงใหม่ จากการสอบถามบุคคลภายในรถแสดงอาการมีพิรุธ จึงได้ขอทำการตรวจค้นภายในรถ ผลการปฏิบัติตรวจพบยาเสพติดให้โทษประเภทสอง ฝิ่นดิบ ในถุงพลาสติกสีดำ จำนวน สามถุงใหญ่ จำนวน ห้าสิบ ก้อน น้ำหนักรวมประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม ซุกซ่อนในท้ายรถเก๋ง อาวุธปืนจำนวน สอง กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน เงินสด จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จากการซักถามขั้นต้น ผู้ต้องหาให้การยอมรับว่า ยาเสพติดจำนวนดังกล่าวเป็นของตนจริง โดยบอกว่ารับมาจากบริเวณข้างทางในพื้นที่อำเภอฝาง ได้ค่าจ้างก้อนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หน่วยจึงได้นำผู้ต้องหาทั้งสองราย พร้อมของกลางทั้งหมด ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาว เพื่อทำการขยายผลการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป